อืมกว่าจะออกมาได้ แม่ต้องเอาน้ำออกให้หมดถัง หิวไงคะหิว ค้างงิ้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 งเนี่ยเดินออกมาค้างงิ้งงิ้งงิ้ง ตั้งกี่ชั่วโมงอ่ะ หิวค่ะ หิวมาก หน้าไหมล่ะดื้อไหมดื้อไหมดูหิวจัด เห็นไหม <laughs> มีใครดื้อเกินหลบฝน ลูกชิ้นนั่นมียานั่นน่ะ มีใครดื้อเกินหลบฝนไหมล่ะดู ความร้ายกาจ หิวมากดู แม่อ้อมต้องเอา แป๊บมางัดถังขึ้นแล้วก็เอา เอ่อหินน่ะ หินก้อนน่ะวางไว้เพื่อให้มันสูงแล้วจะได้เดินออกมาง่าย อยากจะออกขึ้นมาดันนิดนึงก็ออกแล้วอ่ะ หิวจัด <laughs> หิวจัดจริงๆ หิวมากหิวมากหิวมาก เห็นไหมคะดู ดู ดู อืม เขาไม่ได้กลัวอ้อมหรอกแต่ดื้อค่ะ หลบฝนอันนั้นต้องกินนะลูกมันมียาอีกเม็ดนึงนะ หิวจัด <laughs> หน้าตาหิวมากหลบฝนให้อีกเม็ดนึงลูกต้องกิน เดี๋ยวก่อนนะคะหลบฝนหลบแม่ที่ลูกเดี๋ยวแม่หยิบลูกชิ้นให้ก่อนลูกแม่หยิบลูกชิ้นให้หลบฝนก่อนลูกหลบฝน แม่หยิบลูกชิ้นให้หลบฝนก่อนลูกเดี๋ยวแม่หยิบให้ก่อนแล้วครับเดี๋ยวครับเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเม็ดเนี้ยเม็ดเนี้ยหลบฝนต้องกินด้วยนะเม็ดเนี้ยอันนี้นี่เม็ดนี้หลบฝนต้องกินนะครับเม็ดนี้หลบฝนต้องกินนะครับอืมไม่กินไม่ได้นะลูกอืมมันมียา อืม เห็นไหมคะว่าหิวมากขนาดไหน เดี๋ยวแม่อ้อมเอาน้ำให้ก่อน โอ้โห หิวสุดๆ หิวสุดๆนี่วันนี้ไม่ได้ทายาเลย เพราะว่าโมแต่อยู่ใต้ถัง อืมหิวมาก น่าตีไหมตีดีไหม ตีดีไหมเนี่ยเอาเราฝนแม่ตีดีไหม อืมหิว ตีดีไหม อืม ทรมานตัวเองทำไมตั้งหลายชั่วโมง อืม <laughs> ดื้อเงียบจริงๆ หิวจริงๆหิวมากด้วย ฟอร์มเยอะ อืม หลังดีขึ้นมากเลยอ่ะทายาสีม่วงอ่ะขนขึ้นแล้วด้วย อืม อืม แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ทา พอไหม ให้เยอะนะ อิ่ม เดี๋ยวต้องมาเทให้อีกรอบนึง อืม อืม กับฝนจะเอาอะไรกับฝนจะเอาอะไร จะเอาอะไรครับ แม่ไม่ให้เข้าไปแล้วข้างหลังบ้าน มุดแท้งไม่ต้องเลย จะเอาอะไรหรือฝนจะเอาอะไร งิ้งงิ้งเอาอะไรก็น้ำอยู่นี่ไงเออก็กินน้ำไปดิ อืม อืม หิวมาก ไปแม่เข้าบ้านแล้วอยากนอนก็นอน อยากนอนก็นอนไปแม่เข้าบ้านแล้ว แม่เข้าบ้านแล้วเราฝนอยากนอนตรงนี้ก็นอนไป ปล่อยเขาตามสบายค่ะ ร่องรอยความหิวคือที่แม่อยากจะให้ออกมาเพราะแม่ออกมาห่วงเรื่องหิวนี่แหละ เพราะมันดึกแล้วมันมืดแล้วนี่เท่าไหร่ละทุ่มจะทุ่มหรือยังไม่รู้ไม่แน่ใจเห็นว่ามันหลายชั่วโมงจัดแม่อ้อมก็เลยห่วง ห่วงไงห่วงไงห่วงรู้ไหมว่าห่วงอ่ะรู้ไหมว่าห่วงเข้าใจไหมแล้วยังจะดื้ออีก เข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ยหลบฝนที่แม่พูดเนี่ยฮะ ฮะเข้าใจที่พูดไหมเนี่ย ว่ามันห่วงว่ามันไม่ได้กินกี่ชั่วโมงแล้วไม่ได้ฉี่ไม่ได้อึเลยนอนอยู่ในนั้นน่ะฮะ เข้าใจไหมที่พูดเนี่ยดื้อ ฮะแล้วเนี่ยน้องก็ยังทำไม่เสร็จเพราะมัวแต่ห่วงมาเอาเอาหลบฝนออกมา เดี๋ยวคราวหน้าแม่จะไม่ให้ไปนอนตรงนั้นแล้วนะเข้าใจไหม เด็กดื้อ ดูทำตาสิคะ เหมือนรู้นะรู้นะว่าโดนดุรู้นะไม่ใช่ไม่รู้นะโดนดุนะรู้นะ อืม แม่ไปทำน้องต่ายต่อแล้วน้องต่ายยังไม่ได้กินข้าวเลยหลบฝนได้กินก่อนน้องอีก อ้าวนอนที่สบายใจไปเลยนะ มาตูมาแต้มโลชั่นให้ นะ มีผ้าปูนอนนะคะ มี ตัวดักยุงค่ะ เห็นไหมคะ
แตะหน่อย
รู้หลาหมาเห่าไหมคะ อือหืออือหือ
แตะหน่อยเงี้ยแล้วก็มี
ไอเด็กดื้อเป็นไงคะ แต่ถ้าแตะแล้วไม่มีจริงๆนะ
อืมใช่
อืม หนูดังแปะเลยอ่ะตัวใหญ่ด้วยแม่อ้อมสั่งตัวนิดเดียวนี่ตัวใหญ่หน่อย น่าจะเป็นไม่ใช่ยุงหรอกน่าจะเป็นแมลงแมลงไอเนี่ย
อืมโอ้ยตายแมลงตายฟรีเลย
ไงคะ ไงคะดูคุณชายค่ะ ตุนวดให้นะคะรู้หลาหมาเห่าค่ะ อืมทำเฉยนะคะ เฉยนะคะ
รู้จักไปแล้ว
ร้ายอ่ะร้ายอ่ะดูดูหน้าดูหน้า ร้ายอ่ะ ตัวร้าย
มีขึ้นตามมีหันมา
หน้าตามก้นก้นหน่อยตรงก้นก้นหน่อยนึงตรงแถวแถวตูด
แตะมันแล้วมันสะดุ้ง
ไม่เป็นไรแตะนิดนึงเบาๆเออนั่นแหละแค่นั้นแหละเออเออ
มันสะดุ้ง ไม่มาแล้ว
อย่าคิดว่าจะนอนนะคะไม่นอนหรอกค่ะเมื่อคืนแม่อ้อมเห็นละ อืม
เข้าบ้านไงกลางคืน
วันนี้ไม่ได้ทำอะไรให้เลยทั้งวันเลยเพราะหลบอยู่ใต้แท้งน้ำ ตีดีไหม ตีดีไหม ดูนะ แต่กลัวนะไม่ใช่ไม่กลัวนะเวลาถูกดุเนี่ยรู้มาก